สวัสดีค่ะวันนี้มาอยู่กับน้องวิวอีกแล้วผู้ช่วยหมอฟันแต่มาเป็นช่างซ่อม ก๊อกน้ำ
เออให้มันเป็นอย่างนี้ก็แล้วไปให้เป็น
ดีโนใส่ใส่เทปอย่าง
ใส่เด้อ
นี่นะคะ แล้วดูสภาพแต่ละคนแบบ
สมมาก
เตนี่ก็รับจริงขอ โอ้ขาใหญ่ไปหน่อยขออภัยด้วย
ทำจน จนจะจะจำจะเสร็จรามเด้อทะเล
ฮะ นี่
ได้บ้าง
อ๋อเวียเวียมเสริมจ้ะเนาะ โอเค
โอเคไหม
โอเค
คนในงานเยอะ
นั่นเราบอกพี่แจ็ค ผู้จัดการกีฬาสภา ในใจนะ อย่า ไหลแล้ว ไหลแล้ว ไหลแล้วนะคะทุกคน แต่เราได้ในท่านี้เดี๋ยวจะพันท่อใหม่อีกรอบหนึ่ง
แน่นไหม แน่นไหม
ก็ไม่ไม่แน่นบองมันก็ตึเฮ้ย
เบอร์เบอร์อะไร
เตะเตะเอ้ยกระเบิด
เอกบัต
อือ
เทป
ก็จะหมุนไอ้นี่ใส่ไหมไงบอง
พี่ใส่แล้วพี่ใส่นี่แล้ว
ใส่เทปแล้วบอ
เออพี่จะดูว่าน้ำมันซึมไหม ถ้ามันไม่ซึมก็แสดงว่าใช้ได้ให้มันใช้กับอย่างนี้ไปก่อน โอเคเนาะ
แต่มันมันมันจะยังไม่ซึมตอนนี้หรอก
ไอ้ไอ้แต่เป็นเป็นแล้วอ่ะ
เออตีเลาะเลาะตีมารับสัน
อืม เพราะว่าถ้าไอ้หมุนให้มันนิ่งกว่านี้ท่อมันจะท่อท่อมันจะนี่ <laughs> ไอ้แต่เป็นแน่นไปนะ
เออ
ที่ที่น้ำมันไม่ซึมก็แสดงว่าใช้ได้แค่แค่แบบถ้าไปซึมนิดหน่อยก็ไม่เป็นไร
อืม อืม
อยู่ไว้อย่างนี้เด้อมันแน่นแล้วถ้าไขวันนี้มันจะรวมไอ้นี่แตกทันที เออให้ให้แต่มันอยู่อ่ะ
เตเตมันยังวิลบานตีต่อ เนี่ย
อีก เออ มุนดีก็ได้
บานติดมาแล้ว
มันติดมาเราเอาไปเล่น
อืม คนตัวเล็กกำลังใหญ่มาก เอ้ย
โอเค
เอ้ย
สุดแล้ว
เจ้ากี่ปลาฝักบัวอย่างนะ
ก็ไม่ต้องใช้ฝักบัวให้ให้มันไปอาบน้ำข้างล่าง
เตบทำเบอร์เบอร์ทำไม่ต้องใช้ฝักบัวก็
ไม่ต้อง
ก็ไอ้เบอร์เกาะด่างนี้โอ้ย บอกแจ๊ค
ไม่
เดี๋ยว
ไม่พี่จะไม่ให้ใช้น้ำอาบน้ำในห้องนี้เข้าใจปะ
อืมอืม
พี่จะให้ลงไปข้างล่าง
เออ
เออคือว่าเราจะปิดน้ำ แค่ไม่ต้องไม่ต้องใช้เอาแค่นี้พอถ้าจะอาบน้ำ ให้ ตรงนี้ รองจากตรงนี้เอา
ให้ให้ลอง
อืมรองขี้รองเยี่ยวนี่แหละ
หาทางมา เตะแบบจอยยังก็ได้ฝักบัว ไอ
ฝักบัวไม่ได้
เอาก๊อกนั้นอะไว้นี่แล้วก็เอาจุกเอาเอาจุกเนี้ยใส่อุดตรงนี้ไงบัง
คือ ชม
<laughs> มันก็จะได้อาบเหมือนเดิมไงพี่แจ๊คคิดอะไรอยู่
ไม่ไม่ พี่พี่กะจะไม่ให้ใช้ไงพี่ว่าใช้แค่ข้างล่าง
อ๋อคือไม่ให้ใช้ห้องนี้เลยแต่ห้องนั้นส้วมเต็มนะบอก
บอก
เออ ยายทำไม <laughs> อู้ผู้จัดการเองยังทักโอยปะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาตั้งกล้องหน่อย นี่ สภาพนะคะทุกคน เกงขายาวค่ะแต่ กระลัดมาขนาดนี้ พี่แจ็คปิดน้ำด้วย ปิดน้ำยัง บัตรเธอให้ นี่นะคะทุกคนผู้ช่วยหมอฟันแต่
ไม่มีคน ชอบ
เจียงกี่มันมาเธออ้อยน้อเธอนะบ้าน
เบิดเบิด
บัตรที่จองสั่น เดี๋ยวมันพุ่ง
เบิดนะคะเบิดนะคะ เบิดนะคะ อุ้ย โอ้ยชื่อเลยที่แต่ใส่เองนะที่แต่คือ เขา
วิ่งลบอะไร
เขาเรียกอะไรเนาะ สุดท้ายเราต้องใช้พิมพ์ลบเหมือนเดิมแล้วแหละ
อืม มองเล็กได้ค่ะมองตะวัน
แบบเฮ้ย
ไม่คือหกครั้ง
ฮะ
ไม่คือหกครั้ง
มันค้างสาย ไม่
มองไปเนี่ยเลย
เดี๋ยว มาเลย
ซ้อมอ่ะ อุ้ยชุดเธอกาเอง
ใส่เลย เคยจะกระบาดคือบาดเนีย
มองไม่ไม่โอ้ยนะ
ว่า
จุกที่
อืมหนอ อุ้ยโชว์เลย โอ้ บาดแบบสุดยอดติด
มองตึกเลยไง ดูความเละเทะในห้องน้ำนะคะทุกคน เละละอันหมดแล้วคือไม่มีความรู้เรื่อง เรื่องอะไรพวกนี้เลย
แต่ก็ต้องทำ
แต่ก็ต้องทำ ผู้ช่วยหมอฟันค่ะจะมาเป็นช่างเป็นผู้ใหญ่ให้เธอแล้ว บอสโปรดรับรู้ด้วย อยากเมน ต้องตัวยังดักตกอยู่ถวยวะสปีเดเนาะ
เอาตอนใช้ทางดักไหม เอาไปได้
แต่คือยืนยืนจะ
เดี๋ยวเองหมุนได้อีกไหม
ได้หมุนได้
กำลังเอง หมุนหมุนอีกนิดนึง นี่จะใช้ได้เลย นี่จะต้องเป็นใช้ได้เลย
โอ
ฮะลืมพอ
้
นี่ นี่ที่ใส่มันหมด แล้วจะเปิดเพื่ออะไรลงไม่ได้
เต้โอ้ยเต้โอ้ยกินเลี้ยงต้องเอากินเหล้ามาก็ได้ บอกเอากินเลี้ยง
ทำให้แล้วนะ
ก็ ฮะไหน
ไม่ทำทำให้แล้วกรุณา มาล้างเอง <laughs> ซ่อมให้เธอแล้วเป็น
คนทำไม่ได้อยู่คนอยู่ไม่ได้ทำ
ไม่ทำก็อย่างนี้แหละน้ำมันก็ไหลไหลท่วมไหนแล้วก็บอกแล้วค่าค่าน้ำมันก็แพงเราอ่ะจะโดนด่า
โอ้ จื่อหักหนึ่งห้องเลย โอเคห้องนี้ก็เร่งหมูอาซารุยจรัง น้ำเกือบล้นห้องของเรา มานะ เรากินมาตรงนี้ คือคือเราเพิ่งทำเล็บเสร็จนะคะทำเล็บเมื่อเช้า โอ้ขาดไปนุ่มมากนะตัวนี้ มานะ ก็ฝักบากินน้องปลาฝักบัวก็จ่อย
ช่วยดูผักบัวเลย เอาโอเค เรียบร้อย
แน่นน่ะ
นั่นแล้ว
ในจ้าด่ะ
อ่ามันไม่รั่ว เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวมันแตก เบาๆนะ ถ้ามันแตกข้างในนี่ช่วยไม่ได้เลยไม่รู้จะไปหาจุดที่ไหนอีก สุดแล้ว มันด่าอนุมันมันด่าอนุ
โอเคต่อ
โอ้ยพอแล้ว
ต่อไปยืนก็เอาฝักบัวไปต่อให้เขาห้องนู้นคืน
โอ้อะไรคืออันนี้เทียบเลยก็ได้
เลย
อืม
โอ้
เองเลย
มึงแจ็คอย่าไปยืนขวางทางน้ำ
เดี๋ยวมันไหลไปกับน้ำใช่ไหม
เดี๋ยวพี่แจ็คไหลไหลไปกับน้ำทำไง เล่มไก่คอรัวจะได้น่ะ
อ่ะพี่เปิดน้ำแล้วนะ
เล่มที่เนาะ เปิดเลยก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต่อฝักบัว อีกห้องนึงให้เขาก่อน สำเร็จไปอีกหนึ่งห้องทุกคน แก้ว หอมแอนโทรมาดูเหรอ นี่นะคะฝีมือ ก็เมื่อกี้ไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนไปทำไม ก็คือแค่เอาจุกนี้จากห้องหนึ่งมาใส่ แล้วก็เอาฝักบัวออก แค่นั้นเอง แหวนแกโตแกหมู หวา นาเกียร
พอแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูอีกห้องหนึ่งให้เขาก่อน
พอแล้วแค่นี้พอ พอแล้ว
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอไปปาดเหงื่อครับ
ไป ไป